อ้อยตอที่สามนะครับ เออ ก็งามเกินคาด
โอ้จะเด่นกับเขาเลยล่ะ
ครับ
มาปลูกพวกไอ้ นั่นเนี่ยไม่ต้องแล้วเนี่ย
งามกว่าที่คิดไว้อยู่ พอสมควร ตรงข้ามที่เราเขาทำนาปังละกำลังทำนา มีชลประทานมาถึงละ นกเพียบเลย นกหลายหลาย น้ำมาฮอดแล้ว อ้อยงามบ่ครับ อ้อยต่อสาม อ้อยต่อสาม
โอ้โหตอนสาม
ครับ
ท่วมหัวลิบพุ่นน่ะ
<laughs> อันนี้เขา วิวเขา อากาศเย็นสบายดี อ่ะ